สวัสดีครับวันนี้กับผมนะครับได้รับหน้าที่เป็นวิทยากรนะครับในการ หมักปุ๋ยชีวภาพนะครับก่อนอื่นเราจะไปรู้ว่าปุ๋ยหมักชีวภาพนั้นคืออะไรใช้ประโยชน์อะไรและมีส่วนประกอบอะไรบ้างนะครับและมีผลดีอย่างไรต่อเกษตรกรชาวไทยของเราในปัจจุบันนะครับอันดับแรกครับส่วนผสมของเราครับจะเป็นดินสองครับเป็นเศษอาหารที่เหลือจากการกินและสามเป็นเศษวัชพืชครับ และในช่วงบ่ายจะเข้าสู่ภาคปฏิบัตินะครับแต่ในขณะนี้ ขอให้ท่านผู้อบรมพักผ่อนตามอัธยาศัย ขอบคุณครับ
โอ้โห เธอ ทำไมข้าวในนาเธอสวยจังอะ
ทำยังไงเนี่ย
อ๋อ ปุ๋ยชีวภาพครูพอเพียงวันนั้นไง ที่เราไปอบรมด้วยกันน่ะ
ที่ทำวันนั้นอะนะ
ใช่ได้ผลดีนะ งบประมาณก็น้อยด้วย วัสดุหาได้จากธรรมชาติ
เธอช่วยสอนฉันนะ ได้ไหม
ได้สิ ได้สิ
โอเค สอนฉันด้วยนะ
โอเค
ได้ครับท่าน ไม่มีปัญหาครับ ตอนนี้ชาวบ้านก็ใช้ปุ๋ยเคมีของเรากันหมดแล้วครับ ร้อยล้านเหรอครับ เออ ไม่มีปัญหาครับ ได้ครับท่าน ครับ โอเคครับ เฮ้ย อีกสองคนมีอะไรวะ
ขออนุญาตครับเสี่ย นี่คือ เอกสารซื้อขายปุ๋ยครับสำหรับเดือนนี้ครับ
มันเป็นแบบนี้ไม่ได้ยังไง
คือแบบพวกชาวบ้านมัน เปลี่ยนไปสนใจใช้น้ำหมักชีวภาพของครูนั้นหมดแล้วครับ
ไอ้ปุ๋ยชีวภาพมันดีขนาดไหนวะ
แต่เสี่ยครับ ถ้าเราคืนปล่อยไว้แบบนี้ ร้านของเราก็แทบจะไม่เหลือแล้วนะครับเสี่ย
แกสองคนรีบไปจัดการมันตอนนี้เลย ให้ไวที่สุดก่อนที่ร้านเราจะไม่เหลืออะไร ไป
ครับเสี่ย เดี๋ยว เรามีเรื่องต้องคุยกัน
เสีย เสียอยู่ไหนมาคุยกับพวกเราเลยเสีย
มีอะไรให้พวกเรารับใช้เหรอครับ
เสียอยู่ไหน
ตอนนี้เสียยังไม่ว่างครับ
ให้เสียมาคุยกับพวกเราต้องอยู่นี่ต้องอยู่นี่
ใจ ใจเย็นก่อนครับใจเย็นก่อนครับออกก็พูดต้องจ่านะครับผม
เสียออกมาคุยนี่เสีย
เฮ้ย เสียงดังอะไรกันวะ
แกใช่ไหมที่ส่งลูกน้องสองคนนี้ไปทำร้ายครูพอเพียงของเรา
แกคิดว่าเป็นฉัน แกก็หาหลักฐานมายืนยันสิวะ
หลักฐานมี มา แกดูความเลวของพวกลูกน้องของมึง เรื่องอะไร เฮ้ยเสียนี่เลย แบบนี้ทำไม่ได้วันหน้าเดี๋ยวเจอ
เราจะทำยังไงกันดีเนี่ย ชาวบ้านก็รู้หมดแล้ว สวัสดีครับท่าน
ข้าขอบใจพวกเองมากเลยนะเว้ยที่เป็นเครื่องมือทำมาหากินให้กับข้า จนตอนนี้พวกเองก็หมดประโยชน์แล้ว ขอให้พวกเองโชคดีนะเว้ย
ท่าน ฮัลโหลท่าน
มีอะไรครับเสีย
หลังจากเสี่ยนั้นได้รู้ว่าตัวเองนั้นถูกหลอกใช้เป็นเครื่องมือทำมาหากิน จึงได้ชวนลูกน้องไปขอโทษคุณครูพอเพียง เพื่อหวังว่าชาวบ้านและครูจะให้โอกาสตัวเองได้กลับตัวกลับใจเป็นคนดี
ครู พวกผมขอโทษด้วยนะ ที่พวกผมทำอะไรไม่ดีลงไปอ่ะ
อ่ะเรื่องที่มันผ่านมาแล้วก็ให้มันผ่านไปไม่ว่ากัน
งั้นครูมีอะไรให้พวกผมช่วยไหม
ก็มาทำเล้าไก่ด้วยกัน เชิญ
ไป